ถานการณ์บ่ดีที่ได้ชี้ชะตามัน
ซุมนี้ครบไปนี่
นี่ว่าแต่เขาไม่ครับ
อ๋อ แต่เขาใหม่ตอนนี้ งัวนม เอามาฝากท้อง IVF ชุดนี้นำเข้ามาใหม่นะครับ นี่ครับ รางอาหาร รางฟาง นี่ครับวิธีการให้ฟางครับ ไอ้นี่น้ำเป็นลูกลอยครับ น้ำลูกลอย นี่รางอาหาร มาดูเป็นตัวอย่างนะครับ คอกของเสี่ยหนุ่มมิตรชิงยืดฟาร์มนะครับ นี่น้ำ รางให้น้ำ น้ำใส่จะได้ รางหนึ่งจะได้สองคอกนะครับ รางหนึ่งจะได้สองล็อก รางอาหาร รางน้ำอยู่ตรงกลาง น้ำจะเป็นลูกลอย ฟางอยู่ข้างบนครับ นี่ครับ อันนี้คือแม่รอฝากท้องนะครับ เฮ็ดงัว IVF นี่ครับ พามาชม โอเคครับ